จุดอัพเพื่อ
คาโนสาม
นี่ปั่นไฟระเบิดเรียกเลย แน่จริงก็มา บ้านแดงยาวๆไป นี่กดปิดปังย่าด้วย อยากเจอเนิร์ดอยู่เนี่ย แหมไม่คิดว่าจะได้เจอ ด่านนี้นี่ฟินเลย
เควนนิ่ง แล้วทางนี้
ก็ให้น้องมันเข้ามา เดี๋ยวจะตายให้ดู <laughs> ก็ให้น้องเข้ามา เดี๋ยวจะล้มให้ดู โอ้โห ปั่นชิวเกิน บ้านแดงหัวใจว้าวุ่น
ตั้งใจเจอวุ้น
ใช่ อยู่บ้านแดงเนี่ย
ผมอยู่หน้าบ้านแดง
80%แล้วเนี่ย
พี่เสร็จปุ๊บพี่ก็ออกมาก็ได้
90แล้วเนี่ย 90แล้ว กำลังจะเสร็จ กำลังจะเสร็จ
ระเบิดทน
เสร็จนี้อีกนาน ไป
วิ่งออกมาเนี่ยหน้าบ้านแดง
โดด โดดเรียกเลย เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย พี่จะวิ่งป่าข้าวโพดแล้ว จะตุ้มเป็นโกโก้คันแล้วเนี่ย อะไรนะ อุ้ยกระตุกกระตุก โอ้โห เดี๋ยววาร์ป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าไหมเฝ้าไหม
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า
ไม่เฝ้าเหรอ เดี๋ยวไปช่วย โอ้โห
เพื่อนจะดึงแล้ว กลับมาแล้วนะ
กลับกลับกลับ เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง เขาวิ่งมาเขาวิ่งมา ไปเลยวิ่งฉีกวิ่งฉีกเข้าป่าข้าวโพดไปเลย เขาวิ่งไปดูตรงเครื่องปั่นไฟไงเมื่อกี้ พี่เนียนฉีกออกมา นี่ไง เนียนยิ่งกว่าครีมโอเล กระทืบเครื่องก็เท่านั้นกระทืบเครื่องก็ปั่นใหม่สิครับท่านรออะไรล่ะ นี่ไง
อีรอครับ
ใส่เปิ้งมาทำไมใส่มาให้มันหนักตัวใช่ไหม เดี๋ยวเนิร์ดบอกนี่ไอตี้นี้นะไอตี้นี้นะ สามคนนี่มันไม่ใส่เปิ้งมานะ เดี๋ยวจะตบให้ยับเลย เออไอสามตัวนี้ไม่ใส่เปิ้งมานะไอตี้นี้นะบอกนะเดี๋ยวจะตบให้ยับเลยบอกโชว์โหดใช่ไหมบอกอย่างนี้
ไม่เลย
โอ้โหบิงยับยับเลยกรีดการ์ด <laughs> กรีดการ์ดเลย
ผมไม่เป็น
กรีดการ์ดยับยับเลยอะ เครื่องสุด ปั่นเสร็จเลยนะปั่นเสร็จเลยนะ เอาเสร็จเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ย99เรียบร้อย
มีโนวัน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  ผมแกะอยู่แกะอยู่
เรียบร้อยสวยงามอลามแท้ เนี่ยอยู่ใกล้ๆพี่เนี่ย ต้องเจอแบบเนียนแบบครีมโอเล เราก็วิ่งไปวิ่งเล่นไป วิ่งไปเรื่อย
อย่าวิ่งมากผมดูร่วงแล้ว
เอ้พี่วิ่งหากล่องไปพลางๆนะเนี่ยอยากเปิดกล่องอ่ะเนี่ยเจอเพื่อนเจอเพื่อน ใครเนี่ย อ๋อ ไผ่นี่ไผ่นี่เอ๊ะเห็นกล่องไหมเนาะ เอ้ามาพับไม้ใส่หน้าทำไมแล้ว เออพับไม้อย่างนั้นก็ โดดเข้าตู้หนึ่งสเต็ป โดดหน้าต่างหนึ่งสเต็ป นี่
ได้เปิดประตูที่
บิงมาแล้วบิงมาแล้วบิงมาแล้วกรีดการ์ดมาเลย บิงมาแล้วอ่ะ เอาสุดเลยเอาสุดเลย
ยังไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
สุดเลยสุดเลยนะอยู่เนี่ยสองสามคน
ไม่เพื่อนอีกคนนึง
อ๋อเพื่อนอีกคนนึงเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
ผมกำลังวิ่งไปทางประตู
เอ๊ะพี่วิ่งหากล่องอยู่เนี่ยหาไม่เจอ
ประตูอยู่ตรงไหนบอกที
มีกล่องไหม มีกล่องไหม
ขวาครับขวา
แล้วหลุมอยู่ไหนเนี่ย ขอโทษหลุมอยู่บนเนินไหมเนี่ย วิ่งรอบวิ่งรอบวิ่งรอบ โอ้โห อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ ขอโทษขออภัย พี่ไม่ได้ตั้งใจดำ ไม่ได้ตั้งใจดำจริงๆ พี่ไม่ทันได้มองเมื่อกี้
เดี๋ยว
เอาอยู่ตรงนู้นเหรอ เพื่อนมันทิ้งพี่
ไม่คือ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ต้องเทรดสองอ่ะประตูอยู่ใกล้ๆเลย วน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 
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลยแล้วมาแล้ว อะไรอะไรออกไปสิ โอ้โหตีว่าวไปหนึ่งเจมมี่ พลาดล้มแบบไม่น่าล้มเลยนะเมื่อกี้ นี่เนิร์ดเดินเนิร์ดเดินนี่ว่าวไปหนึ่ง ตีว่าวไปหนึ่งที นี่ไม่ว่าวแล้วมันบอกขี้เกียจชักแล้ว โอ้โห เจอเมื่อกี้เจออะไร เจอ78ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ 72
โนวัน ผมแตะถอนไปแล้วไงโนวันนะ บอกเลยว่าไม่ต้องใช้ ฆาตกรนะ
เออ
โนวันนะ
no perk no perk ตามจริง Nurse เจอ No One บ่อยนะเข้า No One มาเยอะมากเลยนะ Nurse อ่ะ
คนเล่นเป็นเขาไม่เล่นนะ
อืม แต่ตัวไม่น่าจะเอา No One นะถ้าบางที
ดูที่กำลังของเขา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่อ้นด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม
กดไซกดแรง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ
หลงเลย